อ่ะตอนนี้นะครับเรามาอยู่ที่หาดสุรินทร์นะครับอ่าของจังหวัดภูเก็ตนะครับ เอานะครับด้านหลังนะครับเป็นหาดป่าตองนะครับด้านหลังมันก็จะเป็นสัญลักษณ์ปลาโลมาเป็นวงเวียนนะครับปลาโลมา ข้างหลังนะครับก็เป็นหาดกำมะลานะครับ นี่มันบ้านคุณชายหรือเปล่าเนี่ย โรงแรมหรือบ้านคุณชายเนี่ย <laughs> ทำไมมันหรูจัง โอ้โห ดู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  นี่พับเป็นรูปหงส์ไว้ให้ด้วย เอาละสบายละ อันนี้ไปทางสะพานสารสินจังหวัดภูเก็ตนะครับ ที่เห็นข้างหลังนี้นะครับจะเป็นสะพานสารสินนะครับเป็นสะพาน ข้ามฝั่งภูเก็ตนะครับข้ามสะพานนี้ไปจะเป็นฝั่งภูเก็ตนะครับ อ่ะตอนนี้ก็ อ่าเป็นสะพานสารสินจังหวัดภูเก็ตนะครับก็เริ่มเข้าจังหวัดภูเก็ตแล้วนะครับ นี่ครับวิวข้างทางนะครับ เป็นแม่น้ำขนาดใหญ่ เป็นทะเล เป็นทะเลเลยนะครับ เหมือนคล้ายๆแม่น้ำบ้านน้ำจืดบ้านเราแต่เป็นทะเลนะครับ นี่จุดชมวิวนี่ครับ อ่ะตอนนี้นะครับเรามาอยู่ที่หาดสุรินทร์นะครับอ่าของจังหวัดภูเก็ตนะครับอ่าเป็นพื้นที่ที่คนชาวท่องเที่ยวจะนิยมมาเที่ยวกันเพราะว่าบรรยากาศอ่าริมชายแถวนี้มันจะสวยงามมากนะครับ มีเห็นหมู่เกาะด้วยนะครับ ทางนู้นนะครับ บรรยากาศสวยงามครับ ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นนักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะครับจะนิยมมาเที่ยวกันเยอะนะครับ ช่วงนี้คลื่นลมจะแรงมากนะครับ ก็เล่นน้ำต้องระมัดระวังนะครับ ตรงโน้นมีให้เช่าเรือ สเก็ตบอร์ดนะครับเอาไว้เล่นกันครับ คลื่นยักษ์ลูกใหญ่มาก ข้างหลังนะครับก็เป็นหาดกำมะลานะครับอำเภอกระทู้จังหวัดภูเก็ตนะครับที่อีกหนึ่งจุดที่นักท่องเที่ยวมาเที่ยวจังหวัดภูเก็ตต้องมาเช็คอินกันที่นี่นะครับมาเที่ยวกันนะครับก็สัญลักษณ์ก็จะเป็น กลมอ่าเนี่ยกลมกลมทรงกลมเนี้ยก็จะเป็นจุดเด่นนะครับที่คนจะเห็นว่าเป็นหาดกำมะลานะครับ ส่วนทะเลจะอยู่ข้างในนู้นนะครับ ที่นี่ฝรั่งเที่ยวเยอะมากนะครับนักท่องเที่ยวส่วนใหญ่จะเป็นชาวต่างชาตินะครับ ก็บรรยากาศ ดีครับ สังเกต ตึกที่นี้นะครับบนภูเขานะครับจะสร้างบ้านพักบนภูเขานะครับ
คือเล่นน้ำได้ไง
เริ่มเข้าป่าตองแล้วนะครับ นี่คือสัญลักษณ์หาดป่าตองนะครับ อ่ะถึงแล้วนะครับด้านหลังนะครับเป็นหาดป่าตองนะครับก็มานักท่องเที่ยวที่มาภูเก็ตก็พลาดไม่ได้เลยนะครับเพราะว่าหาดป่าตองเป็นหาดชื่อดังแห่งหนึ่งของเมืองภูเก็ตนะครับ ด้านหลังมันก็จะเป็นสัญลักษณ์ปลาโลมาเป็นวงเวียนนะครับปลาโลมานะครับ ส่วนส่วนทะเลครับจะอยู่ด้านหลังนี้นะครับเดี๋ยวไปดูกันนะครับ ตรงโน้นจะหินสวยงามมากครับเป็นเขาเรียกชายหาดที่มีหินที่สวยนะครับ ช่วงนี้มาช่วงคลื่นลมแรงนะครับลมจะแรงมากคลื่นจะใหญ่เป็นพิเศษนะครับ คลื่นสูงมากครับ ด้านหลังนะครับเป็นหาดกาลนและหาดกาตานะครับอยู่ที่เดียวกันนะครับ อ่าบรรยากาศหาดก็ไปดูตรงนู้นเลยครับ ที่นี่ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นชาวต่างชาตินะครับนิยมมานอนอาบแดดกันนะครับ พูดง่ายๆมาเที่ยวภูเก็ตครั้งนี้นะครับแทบไม่เจอคนไทยแล้วมีแต่ฝรั่งและชาวต่างชาติทั้งนั้นนะครับ อ่ะตอนนี้เดินเมื่อยแล้วนะครับ ก็มาพักที่ชิงช้าก่อนครับเดินเมื่อยครับ เหมือนครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับเหมือนฝนจะตกก็ไม่ตกนะครับ เรียกว่าบรรยากาศดีนะครับวันนี้ครับ
ไปสร้าง
ขับรถรอบๆเกาะภูเก็ตนะครับ ทางก็เขาเยอะ ภาคใต้ก็เหมือนภาคเหนือครับเขาเยอะเหมือนกันเลยครับ ด้านหลังเนี่ยครับเป็นจุดชมวิวของตำบลกะลนหรือจุดชมวิวของจังหวัดภูเก็ตนะครับเป็นอีกหนึ่งจุดแลนด์มาร์คนะครับที่นักท่องเที่ยวจะนิยมมาดูวิวมุมสูงกันนะครับเราเราเราไปดูกันเลยนะครับ อ่ะพอดีมาเจอนก นกเหยี่ยวอะ ใช่เหยี่ยวไหมครับ
อินทรีทะเล
อ๋ออินทรีทะเลครับอินทรีทะเล สวยดีครับ ครับผม อ่ะตรงโน้นนะครับจุดชมวิวนะครับสวยงามมากครับ บรรยากาศชายทะเล รอบๆเกาะ อ่ะตรงนี้เป็นหาดกะลนนะครับ อ่าสัญลักษณ์รูปน่าจะเป็นชาวประมงนะครับ นี่ครับฝั่งนู้นเป็นสระน้ำจืดนะครับ แล้วก็ใกล้ๆกันทะเลนะครับเรียกว่าน้ำทะเล แล้วก็น้ำจืดนี่อยู่คนละฝั่งกันเลยนะครับ ก็เป็นหาดที่สวยงามที่หนึ่งนะครับ อ่ะตอนนี้เรากำลังจะเดินขึ้นไปทางแหลมจุดชมวิวแหลมพรหมเทพนะครับ ด้านนู้นก็จะเป็นทะเลนะครับ แต่ต้องขึ้นไปประมาณน่าจะร้อยเมตร เดี๋ยวลองดูนะครับว่าไกลไหมครับ พอขึ้นมาถึงเจอคน มารอชมพระอาทิตย์ตกดินกันเต็มเลยครับ นะครับ ตรงนี้จะเป็นพระพรหมนะครับ มีช้างอยู่รอบๆนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นพ่อกรมหลวงชุมพรนะครับ หรือเสด็จเตี้ยนะครับ อ่ะถึงแล้วนะครับ ข้างหลังนี้เป็นแหลมพรหมเทพนะครับ ที่คน มาเที่ยวภูเก็ตจะต้องมาเช็คอินกันที่นี่นะครับ เพราะว่าบรรยากาศข้างบนค่อนข้างสวยมากนะครับ ส่วนตรงนู้นก็เป็นชมวิวนะครับ ตอนนี้วนรอบๆเมืองภูเก็ตนะครับ
ป่าตอง
แถวหาดป่าตองนะครับ อ่ะด้านหลังนี้นะครับจะเป็นศาลกิ้วเทียนเก้งนะครับอ่าของอ่าสะพานหิน จังหวัดภูเก็ตนะครับที่นักท่องเที่ยวจะนิยมมาเที่ยวกันนะครับเพราะว่าศาลเจ้าเนี่ยจะอยู่ติดทะเล ตรงนู้นจะเป็นทะเลนะครับ ทางฝั่งนู้นจะเป็นทะเล อ่าตรงนี้เป็นศาลเจ้าแล้วตอนเย็นๆไฟจะสวยนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ศาลเจ้านี้จะมีรูปปั้นรูปปั้นหินนะครับ ตลอดเลยครับ ตำแหน่งนี้จะเป็นเจ้าแม่กวนอิมนะครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูนะครับ มีบรรยากาศ
ที่จอดแม่งหายาก
ตัวเมืองภูเก็ตนะครับ บรรยากาศ นี่ครับ
เนี่ยร้านข้าวต้มเนี่ย
อืม
เนี่ยสมจิต
ได้
โพทอง แต่ไม่รู้จอดตรงไหน
บรรยากาศตัวเมืองภูเก็ตนะครับ ขยำค่ำคืนนะครับ อ่ะวันนี้เราจะมากินข้าวต้มร้านดังของจังหวัดภูเก็ตนะครับ ร้านโพทองนะครับ คนจะนิยมมากินค่อนข้างเยอะนะครับ นี่ครับ ก็สั่งอาหารมาเรียบร้อยนะครับ เป็นร้านโพทองครับ อ่า ของจังหวัดภูเก็ตนะครับ นี่ครับ ผัดผักบุ้ง ผัดชา ผัดชาปลากระพงครับ ผัดชาปลากระพง แล้วก็ มะระผัดไข่นะครับ ไข่ตุ๋นนะครับ นี่ครับ ทีเด็ด ทีเด็ดคือหอย หอยหวานต้มตะไคร้นะครับ จะลองชิมนะ อืม เข้มข้นเปรี้ยวเผ็ด อืม อันนี้ครับ หอยหวานต้มตะไคร้เด็ดสุดครับ ขอทานก่อนนะครับ ไม่ผิดหวัง อร่อยรสชาติดี ว่าแล้วร้านนี้คนคนถึงเยอะไง ครับ อ่ะตรงนี้นะครับท้าวเทพกษัตรีท้าวศรีสุนทรนะครับ ก็เป็นอ่าจุดคนนิยมมาถ่ายรูปกันนะครับ ของจังหวัดภูเก็ตนะครับ อันนี้นะครับ จะเรื่องชื่อนะครับอนุเป็นอนุสาวรีย์นะครับ อ่าเราซูมภาพถ่ายนะครับ พอดีรถเยอะนะครับ โอเคนะครับ
ยังไม่พักกันเลย
อ่ะ วันนี้ก็มาพักโรงแรมหรูกันนะครับ นี่ครับติดกันนะครับ หลายโรงแรมนะครับ อ่า ห้าดาว มีช้างข้างหน้าด้วย นี่เข้าไปดูข้างในครับ นี่ครับ อลังการงานสร้าง นี่ครับ หรูหราม้าเห่าครับ ทางเดินเข้านะครับ ทางเดินเข้าห้องนะครับ โอ้โห นี่มันโรงแรมหรือพิพิธภัณฑ์อะไรสักอย่าง มันจะหรูไปไหน นี่มันบ้านคุณชายหรือเปล่าเนี่ย โรงแรมหรือบ้านคุณชายเนี่ย <laughs> ทำไมมันหรูจัง อ่ะเปิดห้องเรียบร้อยแล้วนะครับ ในห้อง เอ สองสี่ศูนย์ นะครับ มาดูข้างในกันนะครับ นี่แทนแทน แวะห้องน้ำก่อนเลย หรูไม่หรูมาดูห้องน้ำก่อนนะครับ นี่ นี่ โห อลังการงานสร้าง อ่างอาบน้ำ โอ้โห อ่างสปา อ่ะ เรามาดูห้องนอนกันนะครับ แทนแทนแทน โอ้โห ดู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  นี่พับเป็นรูปหงส์ไว้ให้ด้วย เอาละคืนนี้สบายละ นี่ อ่า หมุนรอบๆนะครับ นู่น มีอุปกรณ์ครบครันนะครับ วันนี้นอนโรงแรมตกแต่งค่อนค่อนข้างหรูเลยนะครับ เรียกว่าหรูเลยแล้วครับ เพราะที่นอนมาหลายที่ยังไม่มีอันไหนหรูเท่าอันนี้เลยนะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับ ขอพักผ่อนก่อนนะครับ